ครับ
สวัสดีครับผมเซลออยสอนรามอยู่สุขครับผม
เซลไฟพระสิทธิ์แถวหมอครับผม
ครับพวกเราอยู่ที่อีซูซุประกิตมอเตอร์เซลสาขาโพธารามนะครับ
มอเตอร์สาขาโพธารามนะครับผม
วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอครับพี่ไฟ
รถ MU-X รถ
MU-X
ใช่ครับผม
โอ้
MU-X ที่อยู่ข้างหลังเรานี่แหละครับก็จะเป็นการนำเสนอการใช้กุญแจ Isuzu iGenius Entry นะครับผม
สุดยอด ครับผม
ก็สามารถไอ้กุญแจตัวเนี้ยก็สามารถทำให้สตาร์ทจากด้านนอกได้ในกรณีที่เรารถเราโดนแดดแล้วก็ร้อน
เรา ลงไปทำธุระเราลงไปทานข้าว
ถูกต้องครับผม
นะครับรถจอดทิ้งไว้รถจอดตากแดดอยู่นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราจะขึ้นรถมาเลยรถมันก็จะร้อนใช่ไหมครับเราก็เลยมี
ถูกต้องครับ
เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ Genius Entry สตาร์ทรถด้วยรีโมทนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ไฟ แนะนำให้ดูนะครับ
เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เวลาเราจะสตาร์ทเนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มล็อก เนี่ยปุ่มล็อกเนี่ย2ทีแล้วก็กดปุ่มด้านบนเนี่ย1ทีแล้วก็จะสตาร์ท ไหนลองดูซิกด2ที1 2แล้วกดนี้ค้างไว้ข้างบน ติดไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ติดเหมือนเรามีเวทมนต์
ครับ
ครับผม
เป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดนะครับช่วยในการความสะดวกสบายของลูกค้านะครับเวลาลูกค้าขึ้นรถมาลูกค้าจะไม่รู้สึกร้อนเพราะว่า
ครับผม ครับ
ในช่วงที่เรากดด้วยรีโมทสตาร์ทเนี่ย รถจะทำความเย็นให้นะครับเครื่องปรับอากาศก็จะทำความเย็นให้เรารอลูกค้าที่จะขึ้นรถ แล้วก็จะไม่ได้รับความร้อน
ครับผม
แอร์จะเย็นสบายนะครับชุ่มฉ่ำนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
หลังจากที่แล้วลูกค้าถามว่าอ้าวแล้วสตาร์ทไว้แล้วรถจะหายไหม รถจะล็อกอยู่นะครับรถไม่หายนะครับตราบใดที่พี่ปลดล็อกกุญแจเครื่องก็จะดับแล้วก็
ถูกต้องครับ
ขึ้นรถได้เลยนะครับผม
ครับผม
ครับวันนี้เราก็มาเท่านี้เนาะพี่ไฟครับผมก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ